โอเคสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาลองผลด้วยผลโมจิกันนะผมซึ่งก็เป็นผลที่นั่นแหละเป็นคนขอให้ผมล่าก็จัดให้เลยนะซึ่งเหมือนเดิมถ้าของแต่ง stat ก็สายผลนะครับส่วนของแต่งก็เป็นไอ้นี่แว่นโดมเหมือนเช่นเคยนะผมสายผลนะครับต้องใช้แว่นอย่างเดียวเพราะว่า มันต้องรี cooldown ดีนะผมเลยนั่นแหละใช้แว่นนะใครไม่มีก็คุมคาตาไปก่อนก็ได้นะ ป่ะ ฮะ ตายแล้วเพื่อน ลงดินเหรอ โอ้ยเยติด้วยตรงนี้มีมังกรบินอยู่ มันยื้อได้ V4 นั้นพอว่ามาเล่น combo เดิมนะก็คือใช้สองดาบยัดแม่งแล้วก็ยัดไปเรื่อยๆ แต่มังกรมันแพ้สองดาบไงเปิด V4 ได้ทีนึงแม่งรู้มือเลยอะใช่ป่ะ มานี่ดิ สวย เฮ้ยแม่งมีคนโดนบิด เรียบร้อย แต่มังกรมันต้องรีบฆ่าให้ตายนะเพราะว่ามันก็จะหนีมันตะเกียเดี๋ยวดู ไอตัวไล่ก็ไล่ไปเถอะไล่ตามแม่งไม่ทันนะครับ ได้ป่ะมานี่ อ๋อผลเพชรด้วย โอ้โห ผลโคตรสยองผลเพชรเนี่ย เผากูนด้วย สวยเสีย skill ฟรีแล้วเพื่อนมา เดี๋ยวจัดให้ โอ้ยจับว่าวไม่ได้เล่นนานนะครับสายผลผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย จบละ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
บินไปไหนแล้ววะ อยู่ข้างบนเหรอ อ๋อบินมาอยู่นี่ละ ออกรอบมั้ยล่ะ ว่าเพื่อนนึกว่ารอ V4 หายก่อนไม่รอเลยเว้ย ดีนะครับผมฮาคีไม่เปิดนะครับ เจ๋งเลย บ๊ายบาย เรียบร้อย เมื่อตัวมังกรได้ออกเกมไปแล้วมั้งครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะวันนี้ผมก็เล่นเป็นมารีนะถ้าเกิดพวกมารีเจอเกินไปมันก็เปลี่ยนเป็นโจเนี่ยนึง ใช่ปะ ขออัดมุมเลยกัน ไม่โดน ฮ่า ปึ๊บว้าว ชาร์จ ปึ๊บสวย ตายแล้วเพื่อน นั่นแหละครับผมโมจิก็เป็นผลที่มันก็สามารถเล่นได้หลายแบบนะ ทุกคนอาจจะเล่นเหมือนตะกี้ก็ได้นะผมชาร์จ skill X ค้างไว้แล้วค่อยปล่อยนะ มันจับศัตรูได้มันเลยดีนะผลนี้ ผลก็ฟาร์มในระดับที่แบบปานกลางด้วย เรียบร้อยไม่รอดแน่นอนการันตีครับผม ไปอีกหนึ่ง ไม่รู้เจอหน้าใครก็ใส่ไม่หมดอะ
แกไม่รอดแน่
มีมารีนมาหนึ่งตัวจะค่อยเปลี่ยนเป็นโจรเนี่ยหลังจากข้าวนี้เสร็จนะ ถ้าไม่มีผมดูทรงไม่น่ารอดแล้วมั้งน่ะ ใช่ป่ะเพื่อน ชึบไม่เปิดโอเค แผนหลอกลวงสำเร็จแล้ว วันนี้ดิเพื่อน ขอหมุนหน่อย จะหนีไปไหน ไป มานี่มานี่ <laughs> มาลีนอีกตัวหนึ่ง สวยเลย หมุนว่าวเหรอใช่ skill ก็ระวังหน่อยนะผมแบบเสีย skill พลาดอะไรอย่างงี้คือมันอด combo เลยนะ จมน้ำไปนะ bye bye อ๋อเผาเงือก ไม่ต้องบินหนี ทุกคนรู้เปล่าถ้าโมจิเล่นในแถวน้ำอ่ะเขาน่าจะอิ่มเลยนะเจอพวกมันไม่ใช่เผาเงือกอ่ะ เอ้ากดว่าวอุ้ยโดน เรียบร้อยต่อก็ตัว
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ไม่ยังเกรียนเลยว่ะ แต่แก๊สออกมาอีกรอบนึง เดี๋ยวจัดให้ โอ้ อือหืออือหือ เซตนี้มันจะเล่นแค่ยากแค่อย่างเดียวแล้วครับก็คือ เราจะไม่มีกีตาร์นั่นแหละแล้วกีตาร์มันน่าจะเป็นของจะเป็นสำหรับการล็อกนะครับ พอเรามีกีตาร์ปุ๊บเนี่ยก็ใช้ skill C โมจิล็อกนะ skill โคตรสำคัญสำคัญจะจัด อยู่ดีเซิร์ฟมันนัวไปสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ skill หมุนน่าจะดีนะครับเพราะว่ามันหมุนเป็นหมู่อย่างเงี้ยนะถ้าเกิดผมหมุนได้เนี่ยโคตรอิ่มอะ ฮะโมจิเคียวเจ๋งดิ สองดาบเจ๋งกว่าโอ้โห เล่นโมจิระวังแค่ไซบอร์กครับสิ่งที่เรากลัวอย่างเดียวก็คือในตอนที่เราเล่นโมจิคือไซบอร์กเนี่ยมันขัดเราได้นะ อะไรเพื่อนเดี๋ยวสั่งเก็บ V4 ก่อนเลยแล้วกัน อะไรอะไรไปไม่ต้องเล่น มานี่ อือหือ โอ้โห กีตาร์โดนมันไม่ใส่อะเพื่อน ชึบอุ้ยว้าว ดักไม่โดน สวย บนโดนงี้ไม่รอดดีอะ น่ายบิ๊กมัมมันขัด เลือดโล โลมากๆคนไหนนะ ไม่โดนเฉยเลย หุ้ย ชึบ ฮ่าฮ่าโอ้โหต้นไม้ สวยแล้วมันจะจบคนหิวอ่ะมันจะจบ ยังไงเอ้ยโฮลี ตะกี้โดนอะไรอ่ะอยู่ดี skill โดนขัดเฉย จบแล้วเว้ย อ้าว สู้ตั้งนานสุดท้าย3 ทับ 3เจ๋งจริงๆเลยว่ะ สรุปก็คือน่าจะโดนผมเก็บ3 ทับ 3ไปเกือบหมดแล้ว ยับเหลือแค่คนนี้เป็นมารีนหน้าใหม่ ผลเวนอมโอ้โห นานทีเจอคนเล่นไหมมานี่ สวย ดีนะผมไม่โดนลาดนะครับ เอ้ยมารีนอีกแล้ว ผลแก๊สคนเดิม หลังไม้หนึ่งอะไรอะไร มาเอาแทนก็ได้ มานี่ดิ มานี่ดิ ยังห้าวเลยไหมฮะ <laughs> ขยันยุ่งกัน มานี่ดิ เฮ้ยเปิด V4 เลยนะเว้ย อะไรทำอะไร สวยฟรีอีกหนึ่งมานี่ดิ ตายอีกหนึ่ง
เด็กๆไปน้อง
คิซึเนะไปไหนคิซึเนะน่าจะหนีไปแล้ว เฮ้อ อะไรอะเลงอะไรอะเพื่อน มา โอเคประตูอยู่ด้านใน มาละ ทำอะไร ตั้งแต่ดึงกาวิตี้ตะกี้แล้วมันนี่ดี เอา เน็ตปิงอีกเจ๋ง ไป ข้างในน่าจะมีคนเปิดอยู่มั้งครับให้ผมเดาไว้เนี่ย เช็คระบบเดี๋ยว มีวะไม่น่ามี โอ้ยนี่ไงเจอคู่อริคู่เก่าแล้วเว้ยสกายสกายสกายอยู่ไหน มานี่พาออกมาให้ ตายอะพี่อย่าตาม สวย ประตูมาอีกหนึ่ง ไม่โดน ไม่โดน สวยได้อีกหนึ่ง มาอีกหนึ่ง นี่อะไรอิม เย้ ฮ่าฮ่า เฮ้ย สวย ดีนะโดนมอนขัดไปตะกี้ โอ้ นะครับผมถ้าเกิดผมเปิด V4 ได้ทีนึงเนี่ยค่อนข้างจะอิ่มเลยนะครับถือว่าเป็นเซตที่ โหดนะถ้าเล่นเป็นเหมือนผมนะครับ ขอแค่ล็อกโดนแล้วก็จับยัด คอมโบแค่นั้นเอง มาตายแล้ว แต่ผลนี้เนี่ยมันจะตามคนยากหน่อยนะครับผม skill ตามคนมันไม่มีเลยต้องปิดให้ได้ภายในช็อตเดียว มาอีกหนึ่ง สวยได้อีกหนึ่งดิ ไม่โดนไม่ทัน ไปไหน โอ้โหเกือบไป สวย2-3อีกหนึ่งตัว เอาเฮ้ย โอ้โหเจ้าของพอเท่าตัวระเบิดก่อน เฮ้ยโจรไม่ใช่มารีนคนใหม่ สวยตะกี้ผมงงกันนะโดนได้ไงอ่ะโคตร lucky อ่ะ โชคดีจัดตะกี้โดนเฉย แล้วก็นั่นแหละเอาไปหาเล่นกันดูได้นะครับถือว่าเป็นเซตที่ damage แรงไงแล้วตอนเราเปิด V4 ก็เอาไว้สู้กับพวกมังกรที่มันเล่นเป็นแต่แปลงร่างได้ด้วยนะครับ เราใช้2ดาบไงมังกรกลัว2ดาบนะครับ โอเคก็ไม่นานคนสู้แล้วนะครับเอาละนั่นแหละ ก็ใครชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ตามเลยก็เจอกันนะครับบ๊ายบาย ใช่ป่ะเพื่อนหืม ป่า